นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมขอขยับไปที่ content นะครับก็ content เนี่ย ท่านอื่นอาจจะไม่ได้พูดลึกในเรื่อง speaker profile แต่ว่าผมจะมี เหตุผลนะครับที่อยากจะพูดโปรไฟล์ในเชิงลึกให้ฟังนิดหนึ่งเพราะว่า มิติที่ผมพูดเนี่ยอาจจะแตกต่างไปจากวิทยากรท่านอื่นๆนะครับแล้วก็ อาจจะมีการพูดถึง modular comparison นิดหนึ่งว่ามันมีกี่แบบซึ่งจริงๆขอบคุณคุณสุรศักดิ์มากนะครับ มาพูดต่อจากคุณสุรศักดิ์เนี่ยก็ช่วยนะครับทำให้ผมลดงานไปเยอะเรื่องอธิบายนะครับแล้วก็ข้อ3เนี่ยเราจะหลีกไปสู่เนื้อหาสำคัญวันนี้นะครับก็คือการใช้ DFMA กับ สายการผลิตแบบ Smart Production นะครับส่วนข้อที่4เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ วัสดุนะครับที่เราอาจจะนำ Steel Structure ไปใช้ยังไงกับ Modular Building นะครับ แล้วก็ข้อ5เนี่ยก็ผมจะแตะนะครับวัสดุนิดนึงในเชิงวัสดุสถาปัตย์แต่ว่าการแตะเนี่ยผมจะแตะวัสดุสถาปัตย์ที่น่าจะเป็น จุดนะครับความคิดของ เรื่องของการใช้พวกวัสดุที่มันกรีน นะครับเข้ากับ ตัว งานนะครับที่เป็น Modular Building นะครับในอนาคต ครับ ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนไหมครับคุณนุ่ม
เสียงชัดเจนค่ะคุณเชาวรัตน์
ครับผมครับ
ค่ะ
พอดีพอกล้องไม่ออกก็เลยเป็นห่วงว่าเสียงชัดเจนไหมนะครับเพราะว่าจริงๆงั้นก็เริ่มจากเสียงนี้ถ้าวิดีโอไม่เห็นนะครับไม่น่าเป็นไรเพราะว่าผมใส่รูปไว้นะครับตรงนี้ก็คือ นะครับก็จะเห็นว่า นะครับก็ในส่วนของผมที่โปรไฟล์นะครับจริงๆการที่ใส่ ยาวแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าจะ ให้เห็นนะครับในรายละเอียดว่านะครับมีประสบการณ์มีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าจริงๆผมเนี่ยนะครับพื้นฐานรากเนี่ยมันมาจาก การผลิตนะครับแล้วก็วิศวกรรมอุตสาหการนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมพยายามนะครับจะพูดถึงวันนี้นะครับอาจจะมุมมองในสังคมของสถาปนิกกับก่อสร้างนะครับ อาจจะนะครับผมจะไม่ได้ลงลึกมากแต่จะพูดในมุมนะครับของ อุตสาหการแล้วก็ตัวของ ภาคการผลิตนะครับ ในส่วนของประสบการณ์ผมนะครับปัจจุบันเนี่ยจริงๆก็ นะครับถูกผันตัวมานะครับที่จะทำ เรื่องของ Downstream Business Developer นะครับซึ่งอันนี้จริงๆ field ผมสนใจนะครับใน4ปีผ่านมาเนี่ยผมก็สนใจเรื่องของ Metal Building นะครับที่มีการประยุกต์ใช้ตัววัสดุ นะครับเข้ากับ งานโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วจนถึงงาน facade ต่างๆแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆสำหรับผมมีความเชื่อเรื่อง Modular มา ตั้งแต่ประมาณปี 2017 นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อย่างทุกท่านทราบครับเราจะมีศัพท์เกิดขึ้นใหม่ๆช่วงหลังเยอะมากจากปัญหา climate change อย่างเช่นในกรณีของที่เราพูดเรื่อง BCG นะครับหรือ Circular Economy นะครับมาตอนหลังเราก็จะเริ่มพูดเรื่อง Green Building อะไรก็ดีเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นบริบทที่โลกกำลังไปทั้งหมดซึ่ง ผมว่ามีความเชื่อว่า Modular นะครับ Construction เนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ในหลายๆประเด็นนะครับสำหรับเรื่อง ทิศทางที่โลกกำลังจะไปนะครับ ส่วนประสบการณ์ผมอื่นๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้ว นะครับก็จะเป็นเรื่องงานบริหารนะครับแล้วก็ อาจจะก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีเรื่องของเทคนิคในเรื่องของงานวัสดุนะครับ ทีนี้ส่วนที่เป็นด้านขวานะครับที่เห็นก็คือ ผมเกิดมาจากโรงรีดเหล็กนะครับ ก็เอาเหล็กมารีดแล้วก็เป็นม้วนนะครับ อันนี้ก็ทุกท่านรู้จักสวิยาเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีโอกาสนะครับที่จะ ได้ไปอยู่ในอุตสาหกรรมนะครับที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ แล้วก็พวกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์กับ part อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ทีนี้ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ออกตัวว่าวันนี้นะครับ คือผมเป็นคนที่พอจะมีความรู้นะครับ เรื่องวัสดุประเภทต่างๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าอยู่ดูแลเรื่องสำนักวัสดุกลุ่มนะครับ แล้วก็ อาจจะมีมากกว่าวัสดุอื่นที่หนึ่งก็คือเรื่องเหล็กนะครับ เพราะว่าเติบโตมาจากโรงเหล็ก นะครับ แล้วก็เนื่องจากทั้งวิชาชีพเองที่เรียนมานะครับ แล้วก็ประสบการณ์ ช่วงที่อยู่กับสาย งานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมก็จะ พอมีเข้าใจเรื่อง Smart Production กับ Lean Manufacturing นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็คือผมพยายามจะพูดถึง DFMA นะครับ ซึ่งผมว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะเอามันมาใช้ยังไงนะครับ ให้ มีประสิทธิผลนะครับ แล้วก็ผมอาจจะพูดถึงเรื่อง time and waste management นะครับที่ DFMA เนี่ยนะครับจะโยงมาถึงภาคการผลิตอย่างไรนะครับ ซึ่งเมื่อกี้คุณสุศักดิ์พูดไปก็จะมีมุมนะครับการลด เวลาสูญเสียหน้างานนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าสิ่งที่มุมหนึ่งที่ผมจะชี้เห็นคือแล้วถ้าอยากให้ modular เนี่ยมันมี value สูงสุดเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ภาคการผลิตนะครับ จะไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือทำอย่างไร นะครับ ที่จะ manage เรื่อง time กับ waste ที่มันอยู่ในโรงงานนะครับ ทีนี้ผมให้ความเข้าใจ ลักษณะนี้ก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะแตกต่างกับที่คุณสุรศักดิ์ปูไว้นะครับ ก็คือตัว modular นะครับ อันนี้ผมอ้างอิงที่เป็น academic research นะครับของคุณธนิน ซึ่งผมจะว่าถ้าพูดถึง DFMA เนี่ยนะครับ ก็ จะมีคนฟังคุณธนินพูดในหลาย ๆ ฟอรัมนะครับ ซึ่งในงาน academic เนี่ยนะครับ เราก็พยายามจะใช้คำว่า basic module ก็คือโมดูลที่ลักษณะเป็นกล่องนะครับ แล้วก็พอตั้งหน้างาน จริงๆก็คือผมพยายามจะใส่ภาษาไทยกำกับข้างๆนะครับ เพื่อความเข้าใจอย่างง่ายนะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่คุณสุรศักดิ์พูดเมื่อกี้ว่าอันนี้ก็คือการที่ on site นะครับรวดเร็ว ทีนี้จริงๆ ก็จะมีบางแบบนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า panel นะครับ คือการประกอบชิ้นส่วนย่อย นะครับ เข้างานสถาปัตย์แล้วก็สำเร็จหน้างานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ เราเรียกว่า material and component ก็คือว่าส่งไปเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วเรามักจะเรียกมันว่า knock down แต่จริงๆ ผมก็คิดว่าคำว่า knock down เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่บ้านเราเรียกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นงาน academic หรือถ้าเราไปดูตามเว็บไซต์เมืองนอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น kit of part system นะครับ ก็คือส่งไปเป็นชุด kit แล้วประกอบนะครับ ซึ่ง สิ่งที่จะชี้เห็นอันนี้ว่าไม่ว่าคุณจะใช้ แบบโมดูลนะครับ panel นะครับ หรือว่าเป็น component เนี่ย ทุกอย่างนะครับล้วนเริ่มจากชิ้นส่วน นะครับ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเนี่ยให้ชิ้นส่วนมันมี accuracy กับ precision นะครับ และไม่มี waste มันก็จะสามารถนะครับจะไปทำ panel หรือโมดูล นะครับได้อย่างมีประสิทธิผล อันนี้คือสิ่งที่ ผมพยายามพูดในมุมนะครับของคนที่ดูแลเรื่องของ manufacturing ทีนี้หน้านี้ผมไม่ใช้เวลากับมันเยอะนะครับเพียงแต่ว่าจะเห็นว่า มันมีการพยายามเปรียบเทียบนะครับว่าไอ้ module panels แล้วก็พวกแบบ component เนี่ย ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง ซึ่งผมคิดว่ามันมีความหล่อ ของมันในแต่ละเรื่องนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าบริบทของโครงการนะครับ อย่างเช่น ถ้าโครงการต้องการติดตั้งหน้างานเร็วนะครับ คุณภาพคุมจากโรงงาน ขนส่งเนี่ยไปง่ายนะครับ ก็อาจแล้วไม่คำนึงเรื่อง transportation cost นะครับโมดูลก็จะโอเค นะครับ แต่ว่าถ้าบางอย่างนะครับ โครงการอยู่ไกลขนส่งยาก อาจจะต้องไป finishing หน้างานบ้างเนี่ยแบบ panels ก็อาจจะโอเคกว่า แต่ในส่วนที่เป็น พื้นที่ยากลำบากจริงๆนะครับแล้วไปแม้กระทั่ง panels ก็ไปไม่ได้ แล้วอยากจะลดเรื่อง transportation แบบ component นะครับก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมพยายามจะบอกว่า มันขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับ solution ที่จะใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับบริบทของโครงการนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอก หัวใจของ modular เนี่ยก็คือการควบคุม component นะครับที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มี accuracy กับ precision สูงนะครับ ทีนี้ ถามว่ามันประยุกต์ใช้แนวคิดอะไรครับ ก็จะเห็นว่า จริงๆเข้า modular เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน construction แล้วก็อย่างเดียวนะครับ จริงๆ modular เนี่ยอย่างที่คุณสุศักดิ์พูดคือมัน มีประวัติการมันยาวนาน เช่นเดียวกันนะครับ อุตสาหกรรมอื่นนะครับที่ผมเคยอยู่เนี่ยก็จะเหมือนกัน เราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ก็คือมี part เป็นพันๆชิ้นส่วนนะครับ แล้วถ้าชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ได้ accuracy หรือ precision เนี่ยไม่สามารถประกอบเป็นรถได้นะครับ ทั้งสายการผลิตมีการหยุด นะครับเพียงแต่ว่าการที่เราต้องประกอบรถนะครับจากโรงงานไม่มี ระบบที่ไปคิดอยู่หน้างานหรือ panel หน้างาน เพราะว่าเนื่องจากว่ารถเนี่ยมันมี พวก dynamic part หรือ combustion engine ต่างๆ ที่เราไม่สามารถจะไปทำแบบนั้นได้นะครับ แต่ว่างาน construction อาจจะทำได้นะครับ แล้วคอนเซปที่อยากให้เห็นก็คือด้านภาพกลางนะครับ ก็คือ Lego Concept Design นั่นหมายถึงว่าจริง ๆ แล้วในงานก่อสร้างเนี่ย มันก็จะมีแค่ member กับตัว joining นะครับ ซึ่งถ้าคนเคยเล่น Lego เราเห็นว่า นะครับ มันก็จะมีการออกแบบนะครับ part standard part นะครับ แล้วก็มี join มาตรฐาน ซึ่งอันเนี้ย มันคือหัวใจของการที่เราใช้ DFMA ไปก็คือการที่เรา minimize part number นะครับ แล้วเราก็ใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานไปประกอบนะครับ มันก็จะเกิดเรื่องของการ easy and quick installation หน้างาน แล้วก็ลดเรื่องงานเชื่อม นะครับ อย่างที่เราก็อยากพยายามกัน เพราะเรื่องงานเชื่อมอาจจะคุณภาพนะครับได้ยากกว่า ทีนี้ มาที่นิยามนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่ลงลึกผมว่าหลายๆท่านเข้าใจอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีkeyword อยู่ที่ DFMA เนี่ยมันเป็น combination ระหว่าง DFM นะครับกับ DFA หมายถึงว่ารากศัพท์จริงๆเนี่ยนะครับมันมาจากการออกแบบนะครับเพื่อการผลิตอยู่แล้ว และเพื่อการประกอบ นั่นหมายถึงว่าการออกแบบเพื่อการผลิตและการประกอบที่ดีเนี่ยมันคือการที่ จะต้องนะครับคำนึงถึงนะครับการ minimize ชิ้นส่วน นะครับแล้วก็การที่มีลักษณะที่มี accuracy สูงสำหรับการประกอบติดตั้งนะครับ เพราะว่า ตัว synchronize ของรูทุกรูนะครับการใส่โบจอยยึด nut เนี่ยพวกนี้นะครับถ้ามีการเคลื่อนอันนี้จะเกิดปัญหานะครับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในโรงงานเองหรือหน้างานนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ definition ลึกลงไปอีกนะครับว่า DFMA and Modular เนี่ยจริงๆมัน relate กัน โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Modular ที่เราเห็นเนี่ยเราอย่าไปนึกถึงเวลามันเป็นกล่องแล้วนะครับ จริงๆมันเป็นลักษณะของ component ขนาดเล็กนะครับ ที่จะเป็นชิ้นส่วนอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถประกอบกันเพียงแต่ว่ามันต้องมี ความเป็น standardized นะครับ แล้วก็ง่ายต่อการผลิตประกอบนะครับ แล้วก็ซ่อมบำรุงอันนี้คือ นะครับเพราะฉะนั้น modular เนี่ยมัน กับ DFMA มันเลยหนีจากกันไม่ออกนะครับ แล้วมันก็ DFMA มันก็เลยคิดว่าเป็นแนวคิดที่ถูกประยุกต์ใช้ สำหรับเป็น step นะครับ ที่จะทำให้การผลิตตั้งแต่ชิ้นส่วนจากโรงงานนะครับจนถึงการประกอบ นะครับ ก็ต้องถูกออกแบบตั้งแต่แรกนะครับ เพื่อ ให้นะครับ modular เนี่ยดีไซน์เนี่ยมาถูกนะครับทำอย่างมีประสิทธิผลนะครับอันนี้ก็คือ DFMA กับ modular design เนี่ย มันอาจจะความเห็นผมถึงคิดว่ามันหนีกันไม่ออก คือมันเป็นคำหรือเป็นสิ่งต้องทำคู่กันนะครับ ทีนี้ผมชี้อย่างนี้นะฮะผมไม่ได้คิดว่าจะมาบอกว่า solution ไหนดีไม่ดีหรือการทำงานแบบไหน โอเคไม่โอเค แต่ว่าผมอ้างอิง academic research นะครับ ที่พยายามไปดูผมก็จะว่าทุกคน พยายามจะมีการศึกษาและ proof นะครับว่า ไอตัว modular เนี่ยครับมันมี benefit ยังไง นะครับ ก็ อย่างที่ เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีคนบางคนพยายามเปรียบเทียบนะครับระหว่างการก่อสร้าง modular แบบอาคารสูงด้วย PVC กับ conventional นะครับก็ตัวเลขก็จะเห็นว่านะครับที่ชัดเจนก็คือเวลาใช้ก่อสร้างลดลง 55% พลังงานลดลง 40%ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่จุดแข็งนะครับของ modular อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาพซ้ายที่ผมที่ชวนที่เห็นเนี่ยนะครับการผลิตแบบ conventional เนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในอนาคต เพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะนะครับ ใช้วัสดุที่มี waste แบบนี้นะครับเยอะๆได้ ซึ่งมันเป็น ปัญหาของสังคมที่เกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วรวมทั้ง labor นะครับที่จะไปยืนล้อมหน้างานแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้ลำบาก นะครับ แล้วก็เหมือนที่เราสมัยผมเรียนวิศวะจะมีชอบคำแซวๆกันก็คือว่า พอเป็น waste คือยาวบั่นสั้นต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้างานว่ากันนะครับแต่ที่ผมเติมนิดนึงคือ มันก็คือ conventional เนี่ยอาจจะเกิดปัญหายาวบั่นสั้นต่อถ้าไม่พอเราก็ บอกนะครับเจ้าของงานให้ซื้อเพิ่มอะไรพวกนี้มันก็แต่ถ้าเป็น modular เนี่ยนะครับพวก waste หน้างานเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัด ส่วนของการประยุกต์นะครับเทคนิคใหม่ตัว panel นะครับ กับการก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็จะมีคนพยายามวิจัยหรือศึกษาไว้ว่า มันก็จะมีเหมือนกันว่าการใช้แบบผสมผสาน นะครับให้เหมาะสมเนี่ยมันก็จะช่วยลดเวลาก่อสร้างลงไปอีกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้โครงสร้างเหล็กเพราะว่าเนื่องจากว่า นะครับมันจะเหมาะกับพวกงานที่เป็น panel นะครับ ทีนี้แล้วก็การควบคุมภาพปิดเนี่ยก็จะเป็นจะดีกว่าเพราะว่าเป็นสัตว์ part นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ modular และประยุกต์ใช้ DFMA นะครับ อันแน่นอนครับพอถ้าทำได้แบบนี้นะครับ มันก็ benefit มันก็คือการลด ค่าใช้จ่ายในกระบวนการก่อสร้างนะครับ แล้วก็ประกอบง่ายจบโครงการที่รวดเร็วกว่านะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ เทคนิคการ ก่อสร้างนะครับด้วยวัสดุส่วนพร้อมต่อเนื่องแบบ PPVC นะครับ มันก็จะมีคนพยายาม บอกเหมือนกันว่านะครับ modular เนี่ย on site นะครับ มันเร็วนะครับแต่ว่า สิ่งผมพยายามชี้คือด้านขวานะครับแต่ถ้างานในโรงงานยังเป็นแบบ conventional อันนี้มันก็จะไม่เร็วจริงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราก็อาจจะต้องเสียเวลานะครับในการ fab ในโรงงาน ที่สำคัญก็จะมี waste นะครับจากวัสดุหรืออะไรอยู่ดีเพราะฉะนั้นมุมที่ผมพยายามจะใช้3เพจที่ผ่านมาในมุมมองเนี่ยก็คือว่าการพูดถึง modular construction เนี่ยนะครับมันต้องพูดถึง modular production ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่ครบ องค์ประกอบนะครับของการที่เรา ใช้ประสิทธิผลของการทำแบบ modular มาใช้กับงานก่อสร้างนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็น ไฮไลท์ส่วนหนึ่งเลยนะครับของวันนี้นะครับก็คือ ตัว DFMA แล้วก็ Smart Production นะครับ อย่างที่ผมพูดถึงนะครับในหน้านี้ พยายามจะชี้เห็นว่าที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะครับใน part ที่3เนี่ย ทุกอย่างนะครับเริ่มจาก material และมาแปลง component นะครับแล้วเราอาจจะไปทำเป็น panel หรือสุดท้ายไปประกอบเป็นโมดูลนะครับ คือนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำ PPVC หรือคุณจะทำแบบ panel นะครับหรือคุณจะทำแบบ component เนี่ยนะครับมันก็ล้วนแล้วแต่นะครับ จะต้องทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยนะครับ มีจำนวนน้อยนะครับแล้วก็ accuracy precision สูงนะครับมันจะได้ประโยชน์สูงสุดของการประยุกต์ใช้ modular construction นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับเป็นวงจรของ การก่อสร้างนะครับซึ่งจะเห็นว่าการใช้ modular เนี่ยมัน ไม่ได้ใช้แค่นะครับส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเช่นบางคนจะมองว่ามันอาจจะใช้แค่ตอน assemble คือหมายความว่าเป็นตู้ไปแล้วก็ประกอบนะครับบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่การทำ fabricate คือให้ดีแล้วก็จะจบนะครับแต่จริงๆมันคือเริ่มตั้งแต่ pre-design นะครับจนถึงการประกอบนะครับแล้วเรื่องพวกนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ ซอฟต์แวร์หรือดิจิตอลเทคโนโลยีนะครับปัจจุบันที่มัน สามารถลิงก์นะครับตั้งแต่แบบจนถึงการผลิตนะครับจนถึงการควบคุมโครงการติดตั้งได้นะครับอันนี้มันก็จะมีหลายๆศาสตร์นะครับที่เกี่ยวข้องกันเข้ามาบูรณาการนะครับเพื่อให้ modular เนี่ยนะครับมันมีประสิทธิผลนะครับ สัปดาห์ถัดไปนะครับอันนี้ผมไม่ได้ลงลึกนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดเรื่องของ ตัว ภาคการผลิตนะครับหรือการที่เราต้องออกแบบโรงงานต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าผมจะชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราจะทำนะครับ modular construction เนี่ย การออกแบบสายการผลิตนะครับแบบ smart production เนี่ยนะครับ อาจจะมีความจำเป็นนะครับตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับทั่วๆไปศัพท์ที่ ในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นภาคอุตสาหกรรมที่ต้องการ productivity สูงๆนะครับอย่างเช่นที่เราได้ยินว่าลด takt time เนี่ย1นาทีก็เร็วแล้วบางทีมันกลายเป็นน้อยกว่า1นาทีอีกนะครับก็อันนี้ก็คือการที่เราพยายามทำ โรงงานเราให้เป็น lean manufacturing นะครับ ซึ่ง step แรกเลยของการทำเนี่ยเราต้อง เข้าใจว่านะครับก็คือการทำ state chart diagram นะครับก็คือหมายความว่าเราต้องวางแต่แรกเลยว่ากระบวนการเราทั้งหมดนะครับตั้งแต่ วัตถุดิบเริ่มเข้านะครับจนผลิต แล้วก็ออกไปเป็นชิ้นงานสุดท้ายนะครับอันนี้ในโรงงานนะครับมีขั้นตอนย่อยอย่างไรบ้าง แต่จริงหน้าที่ ผมควรจะเสริมแต่ว่าไม่คิดว่าจำเป็นเพราะว่าเวลาเนี่ยเรามีในกรอบ45นาทีนะครับแล้วก็ยังมีเนื้อหาอีกสัก2หัวข้อนะครับ แล้วก็จะมีภาคออกแบบซึ่งเดี๋ยวคุณณัฐพงศ์จะมาพูดรายละเอียดเนี่ยมันจะใช้เวลา มันก็ยังไม่พอนะครับจริงๆมันก็ต้องออกแบบ plant layout ให้เหมาะกับพื้นที่ โรงงานเราตาม chart diagram นี้นะครับ แล้วก็ให้มีเรื่องการ smooth control นะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือคนนะครับที่ให้มันมี flow smooth นะครับแล้ว มีการประยุกต์ใช้นะครับเรื่องของการทำการ debottleneck แต่แรกอย่างเช่นการที่เราเริ่มรู้ว่าแต่ละกระบวนการนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับแล้วก็วิเคราะห์หา bottleneck แล้วก็ใช้ ตัว องค์ความรู้นะครับเรื่อง computer simulation เนี่ยในการ simulate ตัวลายก่อนนะครับเพื่อให้ลายเนี่ยนะครับมี productivity สูงสุดซึ่งพวกนี้นะครับจะมีเทคโนโลยีนะครับในการออกแบบตั้งแต่เริ่ม ตั้งโรงงานนะครับจนถึง เวลาตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะควบคุมมันอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะมี เทคโนโลยีทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้มันคงไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าเวลาเนี่ยนะครับ มีจำกัดแล้วเนื้อหาหลักๆจริงๆเราไม่ได้พูดกันเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่ผมชี้เห็นคือแล้วเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับ ก็ทันสมัยนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่ามีให้เลือกหยิบใช้นะครับถ้า กับสายการผลิตนะครับคือพูดง่ายๆว่าเริ่มตั้งแต่ที่ เราอยากจะทำแบบ semi auto นะครับหรือ automate นะครับทั้งหมด นะครับซึ่งที่ผมพยายามให้เห็นก่อนเนี่ยก็คือว่าสายการผลิตนะครับถ้าเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับแล้วมีเงินลงทุนสูงจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การออกแบบ Precision Jig Fixture นะครับแล้วก็มี robot ต่างๆนะครับในการเชื่อมประกอบหรือผลิตชิ้นส่วนต่างๆก็ดีนะครับซึ่งอันนี้นะครับใน ภาคของ Automation Robotics นะครับสามารถทำได้ทั้งหมด นะครับซึ่งอันนี้หมายความว่าถ้า เรานะครับมี สเกลเราก็ทำแบบนี้แต่ถ้าเราไม่มีสเกลขนาดนั้น ที่อยากจะชี้เห็นก็คือว่าอย่างน้อยนะครับ Precision Jig Fixture เนี่ยนะครับควรจะมีอย่างเช่น การที่เราจะต้องนะครับเจาะรูนะครับก็ดีหรือการที่เราจะต้อง นะครับ เชื่อมให้ดีให้ตรงจุดแล้ว accurate เนี่ยอันนี้ก็จำเป็นนะครับเพราะถ้าปราศจาก Jig Fixture พวกนี้นะครับ คุณภาพของงานเนี่ยก็จะมี variation นะครับแล้วอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้การผลิต นะครับชิ้นส่วนแบบ modular จริงๆเนี่ยมันไม่สามารถจะมีประสิทธิผลแล้วก็จะเป็น pain อย่างหนึ่งนะครับเวลาเรานำไปประยุกต์ใช้ใน ภาคการผลิตจริงๆหรือภาคการติดตั้งจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นภาพโชว์ไอเดียให้ดูนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกใช้นะครับเทคโนโลยีอย่างไร ส่วนด้านที่3เนี่ยนะครับมันไปไกลกว่านั้นถ้ากรณีที่เราประยุกต์ใช้พวก robotic เพราะว่า ถ้าเรานะครับ วางจากแบบนะครับแล้วเราสามารถวาง x y coordinate นะครับบนแบบได้นะครับ ถอดจากแบบที่ออกแบบนะครับมาเป็นชิ้นงาน ถอดชิ้นๆนะครับ เครื่องจักรนะครับสามารถที่จะผลิตนะครับ automate ได้ทั้งหมด ภายใต้พิกัด x y นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ automate แบบ fully automate ซึ่งอันนี้คือพวก smart process ที่ ในอุตสาหกรรมนะครับที่รถยนต์หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะใช้กันอยู่แล้วโดยปกติ ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับ ตัว smart process ในภาคการผลิตนะครับชิ้นส่วน modular ได้เช่นเดียวกันนะครับ